โอมชานติ วันนี้วันที่สามเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกจะต้องกลับมาอ่อนหวานเหมือนกับพ่อ อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์ต่อใคร อย่าได้เคยโกรธ คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกลูกล้วนรู้จักปรัชญาอันลึกล้ำของกรรม และดังนั้นการกระทำที่เป็นบาปอะไรแล้วที่ลูกไม่ควรที่จะแสดง คำตอบจนกระทั่งเดี๋ยวนี้แล้วลูกนั้นได้คิดว่าการให้การบริจาคคือการกระทำบุญ แต่เดี๋ยวนี้ลูกได้เข้าใจว่าแม้ในการบริจาคของลูกบาปบางครั้งนั้นก็ถูกสะสมขึ้นมาได้เพราะถ้าลูกบริจาคเงินให้กับบุคคลผู้ที่ใช้มันที่จะทำบาป นั่นแน่นอนก็จะมีผลกระทบต่อสภาพของลูก เพราะฉะนั้นจงบริจาคด้วยความเข้าใจ เราจะต้องมีความเข้าใจอันลึกล้ำก่อนในเรื่องของปรัชญาของกรรม แล้วก็บริจาคมิฉะนั้นแล้วก็กล่าวได้ว่าการบริจาค ให้กับคนที่ไม่มีค่าบุคคล ผู้ที่อยู่ในกาลยุคก็ยัง เป็นส่วนหนึ่งของกรรมนั้นหรือบาปนั้นด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้ขอให้ความประพฤติของลูกในอย่างสูงสัก พูดน้อยๆและพูดอ่อนหวานมากๆเพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยจากการถูกลงโทษให้ทำตามสีหมัดของพ่อในทุกๆย่างก้าว จุดที่สองศึกษาอย่างดีด้วยความใส่ใจอย่างมากๆให้ทำตามแม่และพ่อแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์ จงมาเป็นทายาท อย่าได้รับอิทธิพลโดยความโกรธและขณะเดียวกันทำให้เกิดความทุกข์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งที่สุด ผู้ที่เปิดเผยสำนึกอันสูงส่งของลูกและสภาพที่สูงส่งของลูกในขณะที่แสดงการกระทำที่ธรรมดา ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งที่สุดผู้ที่เปิดเผยสำนึกและสภาพที่สูงส่งของลูกในขณะที่แสดงการกระทำที่ธรรมดาธรรมดา ไม่ว่า ผงฝุ่นผงนั้นจะปกคลุมเพชรที่แท้จริงมากมายอย่างไรแน่นอนมันจะเปิดเผยประกายของมันในทำนองเดียวกันชีวิตของลูกเป็นเหมือนกับเพชรไม่ว่าบรรยากาศจะเป็นเช่นไรชุมนุมจะเป็นเช่นไรประกายของลูกก็คือประกายและความซาบซึ้งของลูกควรจะถูกเห็นจากทุกๆคน ลูกอาจจะทำงานธรรมดาธรรมดาแต่ขอให้สำนึก และสภาพของลูกนั้นแสนจะสูงส่งที่ผู้คนผู้ที่เห็นลูกจะรู้สึกได้ว่าลูกนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดาธรรมดา แม้นว่าผู้รับใช้นั้นลูกนั้น คือผู้ที่สูงส่งที่สุดคติพจน์ในวันนี้ ราชฤชีที่แท้จริงคือคนผู้ที่ไม่ได้มีการติดยึดแม้แต่น้อยนิดอยู่กับใครแม้นในความคิดของเขา ซ้ำ ราชฤชีที่แท้จริงนั้นคือผู้ที่ไม่ได้มีการติดยึดแม้แต่น้อยนิดอยู่กับใครแม้นในความคิดของเขา อัจฉาโอมชานติ